เมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกาวันที่ 25 กันยายน ศูนย์ข้อมูลสาธารณภัย รับรายงานเหตุเจดีย์หอระฆังโบราณถล่มภายในวัดพญาธรรม ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงบ้านช่างหล่อ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ที่เกิดเหตุพบเจดีย์หอระฆังซึ่งมีปูนปั้นรูปยักษ์รอบๆ เกิดพังลงมาทับคนงานที่กำลังทำงานซ่อมแซมบูรณะ เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลศิริราชจำนวน 11 ราย เป็นเพศชาย 9 ราย หญิง 2 ราย ทั้งนี้โครงการงานบูรณะเจดีย์หอระฆังภายในวัดพญาธรรม ซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ 3 ได้เริ่มทำมาประมาณ 2 เดือนกว่า โดยก่อนหน้านั้นตัวหอระฆังเอียงอยู่ก่อนหน้าแล้ว จึงมีการแจ้งให้กรมศิลปากรเข้ามาบูรณะ โดยคนงานได้ตั้งนั่งร้านเพื่อทำการดีดตัวเจดีย์ขึ้นมา แล้วลงไปทำฐานรากใหม่ เพื่อปรับฐานเจดีย์ให้ตรง แต่เกิดพังถล่มลงมาดังกล่าว
ขุดอย่างเดียวกระเป๋าขุด ขุดขุดขุดเก่งไอพี่อยู่เฉยๆเก่งดูสี่เหลี่ยมอันเนี้ยดึงออกได้เผื่อหลวม อะไรก็ประคอง นอนไปนอนไป โบม ไม่มันต้องเอาขึ้นแบบแนวดิ่งไง แน่นๆเลยนะ
ฝากติดตามช่อง
YouTube Dailynews Live_TH ค่ะ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ เฮ้